สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ปูอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ พี่ปูบอกให้รู้คำศัพท์ประกัน จะมาถึงคำว่าระยะเวลารอคอย ระยะเวลารอคอยอะค่ะ จะเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยๆเนาะเวลาเราจะทำประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรงอะไรเงี้ยค่ะ ทำไมถึงต้องมีระยะเวลารอคอย นั่นเป็นเพราะว่าโรคต่างๆนะคะ มันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดเหมือนอุบัติเหตุเนาะ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ยเราคาดคาดไม่ได้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ มันอาจจะเกิดขึ้นได้วินาทีถัดไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นประกันอุบัติเหตุจะไม่มีระยะเวลารอคอยค่ะ เมื่อเราชำระเงินทำประกันไปแล้ว เราก็สามารถที่จะได้รับความคุ้มครองจากอุบัติเหตุได้เลย แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพนะคะ มันจะมีเรื่องของระยะเวลารอคอย เพราะว่าโรคแต่ละโรคนะคะ มันแฝงอยู่ในตัวเราอะ บางทีเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นทางบริษัทประกันจึงต้องขอเวลาตรงนี้เพื่อที่จะตรวจสอบเพื่อจะเช็คสุขภาพของเราว่าเป็นปกติดีหรือเปล่า จริงๆก่อนจะทำประกันสุขภาพนะคะ จะมีแบบฟอร์มให้เราอะกรอกไปว่าเรามีโรคประจำตัวหรือไม่ เราในขณะนี้เราเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่า และให้เรากรอกลงไปตามจริง เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้จะมีผลต่อการคำนวณเบี้ยประกันและการพิจารณารับทำประกัน ทีนี้บางทีอย่างที่พี่ปูพูดไปอะค่ะ บางทีเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคเนาะ หรือบางคนก็รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคแล้วก็หวังว่าจะมาใช้เงินประกันในการรักษาตัว ซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็จะไม่ไม่ไม่เป็นธรรมต่อบริษัทประกันนะเนาะ ถ้าเราไม่ได้เป็นโรคอะไรมาก่อน เราก็เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรที่เราจะรอคอยในช่วงเวลาที่เขากำหนดถูกไหมคะ ส่วนบริษัทเองก็จะไม่ได้รับความเสียหายจากกลุ่มบุคคลที่รู้ว่าตัวเองป่วยอยู่ แล้วก็รีบมาทำประกัน เพื่อจ่ายเบี้ยน้อยๆ แล้วก็จะมาเคลมหนักๆเนี่ยค่ะ คือเป็นกลุ่มที่ไม่ยอมให้ข้อมูลตามจริงอะค่ะ ทีนี้เราลองมาดูระยะเวลารอคอยของแต่ละแบบ ว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ายกตัวอย่างตามในรูปนี้เนาะเป็นตัวอย่างเนาะจะเห็นว่าณวันแรกที่เราได้รับอนุมัติให้ทำประกันนะคะ จะเห็นเลยว่าเขาสามารถที่จะคุ้มครองอุบัติเหตุได้เลย ตรงนี้บริษัทประกันรับคุ้มครองทันทีนะคะ ส่วนถ้าเป็นความเจ็บป่วยนะคะ ความเจ็บป่วยเนี่ยจะต้องให้พ้น สามสิบ วันไปก่อน พ้น สามสิบ วันไปก่อน ก็คือณวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยค่ะ เราเจ็บป่วยเนี่ยเราสามารถที่จะเคลมประกันได้นะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้แฟกเคลม ซึ่ง การใช้แฟกเคลมเนี่ย จะอยู่ที่ เก้าสิบ วันนะคะ หมายความว่าถ้าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เราทำประกัน วันแรกจนถึงวันที่ เก้าสิบ เนี่ย หากเราเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเอาเอกสารหลักฐานความการรักษาพยาบาลเนี่ยค่ะ ไปทำเบิกกับประกันภายหลัง นี่อันนี้กรณี เราเจ็บป่วยไม่สบายภายใน เก้าสิบ วัน แต่ถ้าพ้น เก้าสิบ วันไปหลังวันที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป หากเราต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องสำรองจ่ายใดๆ ระยะเวลารอคอยอีกแบบหนึ่งก็คือสำหรับโรคร้ายนะคะ โรคร้ายเนี่ยค่ะ เขาจะใช้เวลาเยอะหน่อย ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับจากวันที่ทำประกัน ทำไมถึงต้องนานอย่างนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกโรคร้ายต่างๆ เนื้องอก ถุงน้ำมะเร็ง ไส้เลื่อน ต้อนะคะ นิ่วต่างๆเลยค่ะ พวก พวกโรคต่างๆตรงเนี้ย มันใช้ระยะเวลาในการที่จะค่อยๆ ค่อยๆเป็น ฝังรากอยู่ในร่างเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเราไม่เจอโรคพวกนี้ แสดงว่า เราไม่ได้เจ็บป่วยมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไป คือวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป หากเกิดโรคต่างๆตามรายการเหล่านี้ ทางประกันก็จะรับเคลมได้ตามปกติค่ะ เรื่องเคลมประกันสุขภาพเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะมีข่าวเยอะเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินว่าทำประกันแล้วเคลมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ นั่นเป็นเพราะว่าตอนที่ทำประกันนะคะ เราต้องศึกษาเรื่องคำว่าระยะเวลารอคอยให้ชัดเจนนะคะ แต่ละที่ก็รอคอยไม่เท่ากัน บางที่อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง ก่อนที่เราจะลงนามทำประกันลงไปเนี่ย รายละเอียดเหล่านี้ค่ะ พี่ปูอยากให้อ่านและทำความเข้าใจก่อนเนาะ จะได้สบายใจทั้งทั้งคนทั้งคนทำแล้วก็ทั้งตัวแทนนะคะ ว่าเราอะได้รับเงื่อนไขยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้แล้ว ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราให้ข้อมูลตามจริงนะคะ ไม่ได้มีการปิดบังข้อมูลอะไรเนี่ยค่ะ บริษัทประกันเขาก็ยินดีที่จะจ่ายค่าคุ้มครอง ค่าค่าเคลมต่างๆให้กับเราตามสัญญาที่เราตกลงกันนะคะ สำหรับช่วงเวลานี้นะคะ หากใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็หมดห่วงค่ารักษาได้ ถ้าทำประกันสุขภาพกับไทยประกันชีวิต เพราะว่าไทยประกันชีวิตเขาได้ประกาศลดระยะเวลารอคอยลงค่ะ แต่ถ้าเราเป็น โควิดนะคะ เขาจะลดลงเหลือแค่ สิบสี่ วัน สามารถที่จะเคลมได้นะคะ รวมถึงหากมีการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกัน ส่วนค่าชดเชยรายได้แบบอื่นๆ ได้รับความคุ้มครองทันทีค่ะ ไม่มีระยะเวลารอคอย หากใครสนใจทำประกันสุขภาพนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่พี่ปูกูรูประกันนะคะ อินบ็อกซ์มาในเพจก็ได้ค่ะ ทางพี่ปูยินดีที่จะให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลเกี่ยวกับประกันสุขภาพค่ะ